สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกับงาน Service จาก Modify Watch Company Limited นะครับสำหรับเรือนนี้จะเป็นนาฬิกาแบรนด์ Omega นะครับเป็น Vintage นะครับเป็นรุ่น Seamaster นะครับผม ตัวเรือนเนี่ยทำจากทองคำนะครับแล้วก็นาฬิกาเนี่ยไม่ได้ service มาระยะเวลานานเลยนะครับทำให้ปัญหาที่เราพบก็คือว่า นาฬิกาไม่เดินนะครับ เข็มหลุดด้วยนะครับ ทาง Modify Watch ก็ได้ทำการถอดชิ้นส่วนของนาฬิกาทุกชิ้นนะครับเพื่อมาทำการ service นะครับถอดเครื่องทุกชิ้นเลยนะครับผม ก็ได้ทำการล้างชิ้นส่วนนะครับทุกชิ้นนะครับด้วยเครื่องล้าง นะครับแล้วก็ได้ทำการ ประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ปรับเทียบเวลาทั้งหมดเลยนะครับผม นาฬิกาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมส่งมอบคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับผม หากท่านใดนะครับสนใจงาน service นาฬิกาทุกแบรนด์เลยนะครับ สามารถส่งงานเข้ามาทำได้นะครับที่เว็บไซต์ modify ขีดกลาง watch dot com นะครับหรือติดต่อได้ที่ทาง ไลน์ Official นะครับ at sign modify watch นะครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ